ครับวันนี้เรามากันที่เขาใหญ่นะครับ เรามาเขาดาวที่เขาใหญ่เด้อ ทางมาถึงแล้ว เขาใหญ่เขาใหญ่ เดี๋ยว เขาอันนี้ ปกติเขาชาวนักท่องเที่ยวอะไรชาวไทยผู้ใหญ่40เด็ก20อ๋อไม่ได้เสียเปล่าวะ ปีใหม่เขาน่าจะเปิดว่า เมื่อกี้เจ้าหน้าที่ถามหาสัตว์เลี้ยงเขาห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ขึ้นเขาใหญ่นะครับ วันนี้เราขึ้นเขาใหญ่ฝั่ง จังหวัดนครนายกนะครับ เราไม่ได้ขึ้นฝั่งนครราชสีมา เราไม่ได้ขึ้นฝั่งโคราชนะครับ โอ้ จะลดขึ้นลดลงเนาะ โอเคครับไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวให้ถ่ายดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ พอขึ้นเขามาอากาศร่มรื่นนะเย็นดีเนี่ย เย็นแล้วนะ เราขับขึ้นฝั่งนครนายกเนี่ยมันเขาจะไม่ชันเท่าไหร่นะครับมันฝั่ง นครราชสีมาจะชันๆนิดนึง ฝั่งนครนายกนี่ไม่ชันมันก็ค่อยไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่ชันเท่าไหร่ ขับสบายๆรถเก๋งเขาก็มาครับรถเก๋งก็มาเยอะเหมือนกัน ร่มรื่นดีจังเลย ว้าว สนุกครับสนุก นี่ไงที่เขาแวะ อะไรวะ เขาเรียกอะไรนะเช็คอินอะ จุดชมวิวอะ เห็นตรง มองเห็นเลย สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ ครับสำหรับวันนี้เรามาอยู่ที่ลานกางเต็นท์ลำตะคองนะครับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ เราจะพาไปดู บรรยากาศโดยรอบนะครับ ตอนนี้บรรยากาศจะครึ้มๆ บรรยากาศจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับตอนนี้ มีเมฆนะครับ เมฆ ไม่แน่คืนนี้อาจจะมีฝนนะครับ ดูเมฆดูเมฆ เมฆก้อนเบอร์เริ่ม อันนี้เป็นแคมป์เรานะครับ ผู้คนก็เริ่มทยอยมานะครับดูบรรยากาศโดยรอบครับ เฮ้ผู้คนทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ข้างบนก็น่าจะเริ่มเต็มแล้ว ข้างบนคนก็น่าจะเต็มแล้ว ฝั่งนู้นคนก็ทยอยเข้ามาทางเข้านะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บบรรยากาศลำธาร ลำตะคองให้ดูอีกครั้งนะครับ
นะ
นู่นแคนไปนู่นลูก สะพานนู่น
มองไม่เห็น สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผม ผู้ถือกล้องแทน ผู้ถ่ายแทนนะครับ หลายคนที่ มีปัญหา ด้านการที่จะบอกว่าจะมีที่สายชาร์จแบตหรือเปล่าก็มี นี่ครับมีศาลา ให้ใช้ไฟ ศาลาที่ใช้ไฟอ่ะจุดรวมพล ก็มาเฝ้าเอาครับอยู่ใกล้ๆกับ ร้านสวัสดิการด้านหน้า ซึ่งปกติเจ้าของช่อง เขารอร้านสวัสดิการเปิดเพื่อซื้อครีมแล้วก็ น้ำแข็ง 40 บาทหรือ 30 บาทครับในระหว่างนี้เราก็มาดูที่ สะพานลำตะคลองนะฮะก็ไม่รู้ว่ามันคือชื่อสะพาน ใช่เหรอตรงนี้ ก็จะมีน้ำตกตรงนี้ก็เล่นได้ ตอนนี้น้ำมันน้อยนะครับ น้ำมันน้อย ปกติไหลจากเลยนะปกติไหลเยอะกว่านี้ ปกติไหลเยอะกว่านี้ครับ พอดีวันนี้เปลี่ยน กล้องถ่ายนี่ครับ เกิดปัญหาไม่ได้เอา ที่ถ่าย กล้องตัวเดิมที่ถ่ายมานะครับภาพอาจจะดูแปลกๆไปหน่อย นะครับต้องขออภัยด้วย ปลาโยก โยกมาก ปวดมือ ตรงนั้นก็จะเป็นร้านสวัสดิการ ที่ตั้งของร้านสวัสดิการนะครับตรงนั้น เนี่ยโอ้แสง นะครับอีกฝั่งไม่ให้อนุญาตกางเต็นท์นะครับก็จะให้กางเต็นท์แค่ฝั่งนู้นที่มีเต็นท์เยอะๆอย่างที่ท่านผู้ชมตอนนี้เห็นอยู่นะครับ นะแล้วก็ ใช่ครับห้ามผ่าน เดินตรงไปอีกนิดก็ โอ้ต้นไม้ใหญ่มากต้นไม้ใหญ่ใหญ่จริง ทางเข้าไปในป่านะครับ โอเคเนี่ย เดินไป มีที่ให้เดินก็เดินอะเอาง่ายครับตอนนี้ มีหน้าที่มาเดินให้ถ่ายวิวต่างๆนะครับก็ หลังจากนี้ก็อาจไม่ได้ยินเสียงผมแล้วนะครับ แล้วก็เราเดินมาถึงตรงสะพานเหล็กที่ไม่มีน้ำ น้ำแห้ง น้ำแห้ง โอเค โอ้ทางสะพานไปดูวิวเหรอ ผมไม่รู้ว่าผมเดินมาแบบไม่ได้ทราบข้อมูลอะไรเลยนะครับ จากคนที่ให้มาถ่ายนะครับก็ต้องขออภัยด้วย อีกครั้ง ทางนี้น้ำก็จะลงไปเหรอ อ๋อ ทางลัดขึ้นมา โอ้สมบุกสมบัน <laughs> นะครับ เสียงอาจจะเบาไปบ้างนะครับ ไม่ค่อยอยากจะ ตะโกน โอ้นะครับ ลานนะครับ ลานกว้างนะครับ ไม่ใช่ลานธรรมดา มันเป็นลานที่ติดกับถนน มาใส่ผ่าน นี่แสงมัน สักครู่ <laughs> ถนน ก็ สุดทางของอีกฝั่งก็ จะเป็นถนนเนี่ย เดินขึ้นมาก็จะมีที่ ให้นั่งพักกันนะครับ เราไปดูดีกว่าอุ้ยมีคนเดินมาด้วย เดินไม่ได้เลย นี่ทำรายการได้อีกรายการหนึ่งเลยฮะ รายการพากล้องพาเดินมั่ว ไม่มีข้อมูล โอ้เป็นดูเหมือนจะไม่ใช่ทางรถผ่านซะทีเดียวนะครับ ก็ไม่ ก็รถผ่านแหละ โอ้มี <laughs> คนตรงนั้นด้วย มีคนตรงเนิน เขาหรือเนินดินอ่ะ มันต้องเรียกไง ต้นไม้ใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชมนี่ด้วยความที่ นะ โอ้ รถ เหมือนจะเป็นทางออกรถนะครับ ทางออกนะครับไม่ใช่ทางเข้า <laughs> ก็ใครที่เดินมาเส้นนี้ก็ระวังนะครับ ไอ้จริงเราควรจะเดินกลับไปตรงนั้นนะ เนี่ยแต่ถามว่าเราจะเดินไปรวดเดียวเลยหรือเปล่าเนี่ยก็ยาก นี่ครับ <coughs> ตามกฎแล้วห้ามนำสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามานะครับใน ที่ลานกางเต็นท์นี้นะครับ แล้วก็ ห้ามจุด เตาถ่านหรือว่าอาหารประเภท ย่างอบหรือว่ามีควันนะครับ ก็เวลาที่เรากางเต็นท์ก็จะมีกวางกับลิงก็ อยู่ตรงนั้นนะครับ เยอะชุมนะครับ การมาครั้งที่แล้วที่ไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ก็ มีการมา <laughs> กวางก็มีแบบ ก็มีการมาแย่งกินของคนบ้างนะครับ ก็แนะนำคนที่มาก็ เก็บข้าวของให้ <laughs> เป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่งั้นจะโดนลิงสวบไปกินนะครับ ไกล เอาละครับได้เวลาเดินกลับ ช่วงนี้ก็4 โมงนะครับ ก็ 27 องศาแล้วนะครับ ในเดือนธันวา ก็ดี วันที่31ด้วย เหนื่อยเลยเจ้าของช่องหาย แบบว่าเจ้าของช่องหายจริงๆ ได้ซื้อของเสร็จแล้ว
ครับวันนี้เรามีออเดิร์ฟมานี่ ส้มตำ ปูปลาร้า ส่วนเฟิร์สเขาเรียกว่าส้มตำปูเน่านะครับ แยกส่วนประกอบ มาผสมเอานะครับ จะได้ไม่คายเครื่อง เจ้าเฟิร์สบอกว่าส้มตำปูเน่านะครับเดี๋ยวลองดู มาชาบูรอบ ดึกครับ อากาศเย็นๆต้อง กินชาบูครับ ระหว่างรอชาบูเราก็ กินน้ำมะตูมครับ น้ำมะตูมเย็นๆก่อน เพื่อความสดชื่น วันนี้เรามาสามหนุ่มสามมุมสามคน แซ่บ ครับ เราก็เก็บเต็นท์เก็บอะไรเสร็จแล้วเนาะ อย่าลืมครับที่สำคัญไอ้ขยะ ที่เรานำมาทุกชิ้นนะฮะ เราเอามาได้เราต้องเอากลับได้มันจะได้สวย ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์ป่า และสิ่งแวดล้อมนะฮะ เรามาได้เราต้องเอากลับได้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้เราก็ภารกิจเสร็จสิ้นครับสวยงาม สวยๆเย็นๆครับขอบคุณครับที่ติดตามและรับชมขอบคุณครับ